สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 16 มกราคมนะครับ สำหรับจีนเมื่อเช้าก็ต้องขออภัยครับที่เลือกผิดนะครับเลือก 6 มา 1 บนล่างเลยนะครับ แล้วก็เสียดายอย่างนึงคือน่าจะ 6 2 1 เนาะอย่างน้อยจะได้แตก 3 ตัวมั้ง ครับแสดงว่าเลือกผิดบ่ายก็ถ้าจะตามเบาๆแล้วกันครับ สำหรับเปิดบ่ายผมทำตัวเปิดที่บวกครับ 80474 นะครับ ก็ถ้าไม่ตรงกับใครไม่ต้องสนใจนะครับก็สุดแท้แล้วแต่ท่านว่าจะเชื่อเปิดใครแล้วกันนะครับผมคิดจากตัวเปิดที่ผมดูเองนะครับ บ่าย1สุด0ครับวิ่งบนล่าง0ครับ ถ้าชอบแนวรางเลขแนวทางเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับและถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยครับบ่ายนี้ในสุด0ครับวิ่งบนรุ่นล่าง0ครับ3คู่ที่ผมชอบก็จะมี0171ครับ0171 0979ครับ0979 9464ครับ มัด3เข้าไปครับร้อยมัด3เข้าไปครับ3ตัวครับ301 309 394 371 379 364ก็ได้แนวนี้นะครับสำหรับจีนภาคบ่ายครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันที่ห่างเสียงบ่ายครับสวัสดีครับ